Toyota Fortuner TRD 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ได้เป็นปี 2018 นะฮะได้สีขาวมุกหลังคาสีดำแบบนี้ นี่คือสภาพแรกเข้า พามารับชมสภาพแรกเข้าบอกเลยนะครับ มีเก็บงานให้นิดหน่อยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้สวยๆเข้ามาสีขาวมุกหลังคาสีดำเดิมแท้โรงงานภายในได้เบาะเป็นโทนสีดำแดงแบบนี้ ทรงสปอร์ตสวยๆพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control นะฮะ แล้วก็ได้ในเรื่องของดิสเบรก4ล้อมา คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อ โช้คสปริงโช้คอัพนะฮะ อัพเซตใหม่ให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ TRD Sportivo ที่คนไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะฮะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อย่าพลาดเลยนะ
Okay, let's go.
ครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์นะครับนำตัวนะฮะรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Fortuner นะครับเป็นรุ่น TRD ปี 2018 บอกเลยคันนี้จัดเต็มมากๆ สีขาวมุกหลังคาสีดำเลขไมล์ 110,000 กิโลใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะนี่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับใครที่กำลังหาเป็นเครื่องยนต์ 2.8 และที่สำคัญบอกเลยขับเคลื่อน 2 ล้อราคาดีนะครับใครที่ต้องการอยู่หาอยู่นะครับดูให้จบอย่าพลาดเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Working Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 ตัว TRD และที่สำคัญขับเคลื่อน 4 ล้อดิสเบรกได้มาแล้วนะฮะทั้ง 4 ล้อเลยนะครับสวยมากๆนะฮะได้สีขาวมุกหลังคาสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะฮะ177 แรงม้านะครับ3,400 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะฮะที่ 1,400 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ขับเคลื่อน 4 ล้อครับแบบ part time นะฮะคอยสปริงและโช้คอัพเซตอัพใหม่มาหมดแล้วนะครับและได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้พี่คนไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้นะฟรีดาวคาดการณ์ว่าน่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 18,000 17,000 ประมาณนี้ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะเดี๋ยวผมมาบอกสภาพนี่คือสภาพรถเข้าใหม่เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมนะฮะว่ารถสวยแค่ไหนแล้วก็มีต้องเก็บงานตรงไหนมั่งคลิปนี้ผมพาพี่ดูเลยนะครับมาดูรายละเอียดเริ่มมาดูรายละเอียดนะฮะตอนนี้ตัวฝาโปร่งหน้าครับค่อนข้างสวยนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มโลโก้ Fortuner นะครับคาดมาด้านหน้าแล้วนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ ไม่มีไอน้ำนะครับโปรเจคเตอร์เลนไฟเลี้ยวไฟ daytime มีมาให้แบบครบเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ก็มีมาให้จุดเชื่อมต่อแก้มข้างนะครับไม่อ้านะอันนิดนึงแหละเดี๋ยวจะเก็บงานให้นะตัวนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเดี่ยวสามคมตัวรถชัดเจนล้อแม็กนะครับผมเก็บงานให้แน่นอนนะตัวนี้แม็กขนาด 20 นิ้วนะครับยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะดูแล้วนะสภาพยางเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะบันไดด้านข้างครับมีมาให้แบบนี้นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวบนหลังคาได้เป็นสีดำนะไม่ได้ wrap มานะพี่ตัวนี้เดิมแท้นะฮะของแท้นะมากับรถเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับคานเขาเรียกว่า rack หลังคามีมาให้เป็นแบบ built-in ภายในค่อนข้างสวยครับได้ออกแบบเป็นโทนสีดำแดงมาให้แบบนี้เดี๋ยวเอาเบาะไปสปาให้อีกทีหนึ่งนะครับมีในเรื่องของติดตรงนี้เราทำความสะอาดให้แน่นอนครับรถคันนี้นะครับมาจากนะครับเป็นรถของ ลำดับรถยังไม่มีนะฮะตัวนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเช็คประวัติให้เนาะว่ามาจากไหนนะครับเบื้องต้นนะฮะยังไม่มีสำเนานะครับยังไม่เจอสำเนานะฮะเป็นเบาะโทนสีดำแดงแบบนี้นะฮะเบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control paddle shift มีมาให้แบบครบเซตหน้าจอ touch screen นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยนะฮะแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับเกียร์ออโต้มีในเรื่องของ Sigma 4นะครับการปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนจากขับ 2 เป็นขับ 4 มีมาให้แล้วนะครับช่องในเรื่องของช่องเนี้ยช่อง cool box มีมาให้คอนโซลตรงนี้นะครับเป็นแบบสีดำนะเป็นสีดำเป็นพลาสติกนะฮะได้ลำโพงเป็น JBL มาทั่วรอบคันแล้วนะครับตัวหน้าจอเป็นของ JBL ด้วยนะครับใครที่กำลังหาอยู่นี่นะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์เดี๋ยวผมพาดูอีกทีนึงนะครับช่วงท้ายๆนะครับแผงประตูนะครับได้เป็นสีดำแดงแบบนี้นะครับในเรื่องของตกแต่งในเส้นที่เป็นโครเมียมมาให้นะฮะการตกแต่งโครเมียมมานะครับแล้วก็ดูด้านหลังนะเดี๋ยวให้ดูนะเปิดเข้ามานะครับด้านหลังกว้างมากนะฮะกว้างมากนะฮะสามารถนั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถบอกเลยคันนี้แม็กทั้ง 4 ล้อผมต้องเก็บงานให้นะครับบนหลังคานะครับได้ตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin มีสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกด้วย3นะแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะฮะมีในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะฮะไม่ใช่ราวตากผ้านะพี่นะตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับในเรื่องของไฟท้าย Full LED นะครับมีครอบมาให้เห็นไหมมีชุดครอบไฟมาให้นะครับชุดครอบไฟมาให้แล้วนะครับแล้วก็เป็น Full LED ไม่แตกไม่ร้าวโลโก้ 2.8 นะฮะโลโก้ TRD โลโก้ Sigma 4 9220 ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้มี scuff plate ให้นะครับมีในเรื่องของไฟทับทิมมาให้แล้ว 2 จุดเปิดไฟฟ้าครับมีในเรื่อง มีกล้องถอยมาให้แล้วนะเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยง่ายๆนะครับอ่ะ มาดูภายในด้านจากด้านหลังกันครับนี่เห็นไหม ฝ้าเพดานไม่มียันอักขระนะครับไม่มียันอักขระแต่มีในพวงมาลัยที่เป็นพลาสติกสามารถขัดได้นะครับตัวฝ้าเพดานเนี่ยมันจะเป็นพรมเนาะแล้วก็เบาะนะฮะสามารถปรับพับได้นะแบบนี้เลยแล้วก็เอาขึ้นแบบนี้ได้นะฮะนี่ ง่ายๆนะฮะง่ายๆเลยครับฝั่งนี้เหมือนกันแค่ดึงปุ๊บก็จะพับลงแล้ว ดึงอีกทีนึงยกนะครับ แล้วก็ห้อยนะครับจับห้อยมันจะมีเชือกจับห้อยอยู่อย่างนี้นะฮะนี่อ่ะนี่จับห้อยมาอย่างนี้นะครับ ตัวด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับแล้วก็ปิดไฟฟ้าได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยจุดเชื่อมต่อด้านหลังฝั่งนี้นะฮะแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนโป่งซุ้มล้อนะฮะแล้วก็มีรอยตรงนี้ที่จะเก็บงานเรื่องสีให้นะครับผมใช้สีเบอร์0นะหน่อยเดียวครับไม่ค่อยบุบเท่าไหร่นะฮะรถแรกเข้านะตัวนี้แต่ว่ามีเก็บงานเนี่ยแม็กแน่นอนฮะแผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้างมีมาให้ ปรับองศากระจกในเรื่องของกระจกประตูเนี่ยมันเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะครับปรับออโต้ทั้งหมดกดเลื่อนออโต้ทั้งหมดนะฮะ นี่ กดสตาร์ทง่ายๆแบบนี้ เป็น push start มาให้แล้วนะครับ แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะแอร์เย็นฉ่ำเลยโลโก้โตโยต้า TRD มีมาให้เหมือนกันนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 110,000นะฮะแล้วก็ 6,949 กิโลนะครับ เลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็ได้หน้าจอ MID เนี่ยหรือหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยครับเป็นโทนสีแดงสลับกับสีขาวค่อนข้างทรงสปอร์ตนะฮะสวยมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังไม่มีช้ำนะฮะมีในเรื่องของปุ่ม multifunction มีมาให้นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราขัดให้นะ แล้วก็มีcruise control แบบก้านด้านล่างนะครับ มีมาให้แล้วนะครับโลโก้ชัดเจนมากๆนะฮะหน้าจอมีมาให้นะครับ รวมถึงนะฮะนี่บ่งบอกเวลามีมานะครับ รอเสียบใส่ SD card ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับเชื่อมโยงนะเชื่อมต่อกับบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้นะครับ มีระบบกันระบบลงทางลาดชันครับ DAC นะฮะแล้วก็มี เกียร์ Sigma 4นะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อน ตัวนี้นะครับได้ 177 แรงม้านะฮะก็ค่อนข้างที่แรงเอาเรื่องอยู่นะ แรงเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ 177 แรงม้านะครับ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดนะฮะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร ที่ 1,400 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะฮะ ระบบการขับเคลื่อนเป็น 4 ล้อแบบ part time นะ coil spring และโช้คอัพเนี่ยเซตอัปเดตใหม่ให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานสักคัน คันนี้ผมแนะนำนะครับ ในเรื่องของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีLineartronic นะฮะ หรือที่เรียกว่า manual mode นะฮะ บวกลบตรงนี้มี Eco Mode Power Mode นะครับ รวมถึงระบบการลื่นไถลมีมาให้นะครับ กระจกมองหลังครับ ปรับพับเก็บปรับ เขาเรียกตัดแสงอะแต่ว่ามันเป็นอัตโนมืออยู่ มันไม่ได้เป็นอัตโนมัติ มีกล้องแท้จากโตโยต้ามาให้แล้วนะครับม่านบังแดดมีไฟให้นะฮะ มีกระจกให้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจนะครับทำให้ได้ดูอารมณ์แล้วได้ในเรื่องของความ luxury ขนาดที่ว่ารถคันนี้มันทรงสปอร์ตเนาะแต่มันได้อารมณ์ luxury ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้เสา A เป็นสีเบจแอร์แบ็ก7ใบนะครับ บอกเลยความปลอดภัยขั้นสูงมากๆสำหรับรุ่นนี้สำหรับคันนี้ ใครสนใจรีบติดต่อสอบถามผมมาโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ parnpi1992 นะฮะนี่ด้านหลังกว้างๆนะครับเบาะเนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาเห็นไหมฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะนี่หัวเข่าไม่ชนนะผมลองนั่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันนะ เปิดห้องเครื่องก็จะมีคันโยกเปิดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับเป็น push start ให้เปิดง่ายๆฝาโปรงหน้านะครับถ้าเกิดว่ามันค่อนข้างหนักนิดนึงแหละนะครับ นิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าสามารถใช้งานได้เดี๋ยวผมสักครู่นะฮะ นะครับเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 ลูกสูบนะครับตัวนี้นะฮะ177 แรงม้านะครับแล้วก็3,400 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะฮะที่ 1,400 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์นะฮะสวยๆเลยนะครับเข้ามาใหม่เครื่องยนต์เนี่ยยังไม่ล้างนะครับแต่ว่านะฮะสภาพค่อนข้างใช้ได้นะครับในเรื่องของห้องเครื่องนะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลแบบนี้นะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะฮะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับน้ำมันเครื่องซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนให้เช่นกันผมบอกเลยนะซื้อรถกับผมผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับบางคนไม่แถมนะครับบางคนไม่แถมนะผมบอกก่อนนะครับใครที่อยากได้รถนะฮะสามารถติดต่อผมมาได้นะครับมาดูจุดเชื่อมต่อนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยนะครับของการถูกขันไขขยับนะครับไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของไทยโคอิโตะนะรุ่นนี้โลโก้ชัดเจนว่าเป็นของไทยโคอิโตะ เนี่ยตรงนี้นะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับโลโก้ชัดเจนเลยไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับ แล้วก็ เห็นไหมโลโก้โตโยต้าครับแล้วก็ในเรื่องของหัวน็อตไม่มีร่องรอยนะครับสันฝากระโปรงนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนอยู่ครบนะฮะสักหลาดกันความร้อนป้ายแจ้งเตือนต่างๆอยู่ครบเลยนะมาดูด้านข้างคันนี้ได้กันสาดให้รอบคันแล้วเห็นไหมสีดำแบบนี้นะฮะด้านข้างนะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของสปอตเม็ดนงเม็ดอาร์คนี่เรียงกันเป็นตับครับประกบกัน3แผ่นแบบนี้เดิมแท้โรงงานตรวจพบเจอนะฮะชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะสามารถเอามาคืนเต็มจำนวนนะรับเงินคืนเต็มจำนวนได้เลยนะฮะเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ <coughs> สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะฮะมาดูด้านหลังกัน เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับเปิด ฝาท้ายนะฮะก็จะดูหัวน็อตนะส่วนใหญ่จะดูหัวน็อตกันถ้าไม่มีร่องรอยการถูกขันไขนะครับผมก็ข้ามไปเลยนะครับนี่ฮะหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดด้วยนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดตัวรถไม่มีสนิมขึ้นไฟท้ายเป็น LED แบบนี้โคตรสวยนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานสามารถติดต่อสอบถามผมมาโทรมาที่ 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 อยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้โทรมา 082 571 3369 นี่ฮะ เห็นไหมสปอร์ตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับยืนยันนะครับคันนี้ไม่เคยชนมานะครับรถแรงเอาเรื่องอยู่นะสนใจนะครับโทรมาหาผม 082 571 3369 คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 TRD Sportivo นะครับปี 2018 เลขไมล์ 110,000 กิโลในราคานะครับ 189,000 บาท สนใจสอบถามเข้ามาโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำพูดใดนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขมาให้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ